ไปแล้ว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 โอ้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 ผิดคิวโอ้ไปไงครับพี่น้องครับไปไง อืมอยู่บนเนาะ โอ้ โอ้ไปไงครับพี่น้องครับโอ้ผิดคิว อุ้ย ครับผมสวัสดีครับสวัสดีพี่น้องชาวรอกลั่นคันโก่งกันทุกคนนะครับวันนี้ผมพาพี่น้องมาตกปากกาครับพี่น้องครับ กาตกแมทไงมากมันก็นะครับรู้สึกเหนื่อยล้านะครับพักผ่อนหย่อนใจแน่ครับพี่น้องครับเนาะนี่ซื้อกุ้งมากครับพี่น้องครับนี่ อ่ากุ้งฝอยนะครับเนาะเป็นแน่ตายแน่ครับพี่น้องครับ เดี๋ยวจะมาล่องตกนะครับที่เนี่ยครับ หมายแบบนี้ครับพี่น้องครับหมายศาลาเก่าเนาะครับเนาะเป็นแพเก่านะครับเป็นศาลาเป็นแพเก่า นะครับเนาะอยู่หนองหลวง นะครับอ่าแล้วก็ไม้เนี่ยครับพี่น้องครับเป็นหู้นะครับ <laughs> เป็นปองครับบ้านเขาเอิ้นปองนะครับเนาะ นะครับปองไต่แพ นะครับเนาะมาเบิ่งกันว่าจะมีผลงานมาฝากพี่น้องน้อยๆปานใดนะครับกับเหยื่อกุ้งสดกุ้งเป็นนะครับเนาะอ้าวโอเคบ่เสียเวลา หย่อนเหยื่อครับพี่น้องครับ หืม หลุด <laughs> ไปแล้วนี่มาแล้ว <laughs> ปากกาหน่อย <laughs> ครับผม อ้าวตัวแรกแหกมันครับหลังจากที่ตัวแรกหลุดไปนะครับเนาะเฮ้ยยะเข้าท่าเข้าท่าครับเอาลุยต่อไปครับ เอาอีกแล้วเอาอีกแล้วครับพี่น้องนี่มาแล้วมาแล้วโอ้ โตงามๆเลยครับนะ โอเคแต้มต่อไปครับพี่น้องครับ ลงปุ๊บกินปั๊บ ลงปุ๊บกินปั๊บ เอาไหม ไปแล้ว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  ไปแล้วไปแล้วโอ้ยยะ มาอีกตัวครับพี่น้องครับโอ้งามๆเลยตัวนี้ นะครับเอาโห อ่ะโอเคครับเดี๋ยวเก็บแต้มต่อไปนะครับนะครับ โอ้โอ้มาเรื่อยๆครับพี่น้องครับปากกา เอาแล้วเอาแล้ว เอาแล้วโอ้โห ไปแล้วครับโอ้ย เงียบต้องกระตุ้นครับพี่น้องครับ มันต้องกระตุ้นนี่เอาไม้ ตบน้ำ ครับ เอิ้นให้ปลามากินเหยื่อครับ แล้วก็ขยันยกเหยื่อครับพี่น้องครับยกขึ้นยกลงครับ ปากกาเป็นสิละ ต้องกระตุ้นในจักหน่อยครับ เอาละครับเอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วข้าไปแล้วปั๊บอื้อหือบ่ติดครับพี่น้อง <laughs> อืมกินอยู่กินอยู่ อ้าวก็ ติดตามผลงานไปเรื่อยๆนะครับเนาะ นี่นะครับไม้เดียวนี่ละ ไม้เดียวมันจะได้จักโตครับ มันจะได้ลายบ่ ติดตามกันยาวๆครับพี่น้องครับ เงียบอีกแล้ว เงียบอีกก็ต้องกระตุ้นอีก นี่เอาไม้นี่ <laughs> ตีน้ำ ครับ แบบนี้ครับ กระตุ้นดูดู ปากกามันมักครับ มันนึกวัน เสียงเหยื่อครับ <laughs> ขยันยกเหยื่อ พอกินก็กระตุ้นไปเรื่อยๆครับ เอาแล้ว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 ปั๊บอื้อหือ เอาหัวไปกิน <laughs> เอาหัวกุ้งไปกินครับพี่น้องเนี่ย หัวขาดละ พี่น้องครับสำหรับการเสียบกุ้งก็ไม่ยากครับนี่ นะครับนี่ นะครับการเสียบกุ้งนี่ ง่ายๆนะครับเสียบข้างหางนะครับผมลักษณะนี้นะครับได้โตแน่นอน ถ้ามีโตนะครับเนาะ ตะขอที่ใส่นะครับพี่น้องครับเป็นตะขอน้อยๆครับ เล็กได้เท่าใดยิ่งดีนะครับเนาะตะขอเพราะว่า ปลาหมอนี่มันปากหน่อยนะครับเนาะ เนี่ยครับพี่น้องครับเดี๋ยวกล้องโฟกัสเด้อ อ่ะกล้องโฟกัสหน่อยโอ้ยน้องหาเด็กดัก กล้องก็ได้ เออ <laughs> เพื่อสิโฟกัสได้ เนี่ยครับพี่น้องครับตะขอน้อยๆนะครับ นี่ เอาลงประมาณเมตรนึงก็ได้ครับพี่น้องครับแล้วแต่ความลึกของน้ำนะครับเนาะ ทุ่นกับทุ่นธรรมดาเนี่ยแหละครับ ทุ่นสปิวชิงหลิวธรรมดาเนี่ยแหละครับป้อมน้อยๆ เนี่ยครับพี่น้องครับ นี่ อันนี้น้อยสิครับ เนาะ โอ้ยลมก็ได้ ลมก็จะมันแห้งครับ อ่ะขอ ประทานอภัยเด้อลมแห้งพี่น้อง อืม อืม มาอีกแล้วบ่หนึ่งตัวมาอีกแล้วบ่ อ่ะ อีกหนึ่งตัวปลาครับพี่น้องครับอือหือ อันนี้บ่ใหญ่ปานใดเนาะครับเนาะ อ่ะเก็บแต้มต่อไปครับ เฮ้ยเฮ้ยเอาแล้วครับเอาแล้วครับเอาแล้วครับเอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว ครับพี่น้องครับเอาแล้วอียา มาแล้วครับพี่น้องครับนี่อีกตัวหนึ่งนะครับผมเก็บแต้มต่อไปครับ โอ้จมเลย <laughs> จมแต่บ่ติดครับพี่น้องโอ้ดึงทุ่นจมเลยครับ หืม หืมเอาแล้วครับเอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วปั๊บเข้าให้อี ใหญ่ครับตัวนี้ใหญ่โอ้ใส่ใหญ่เลย <laughs> เออ ใหญ่กว่าทุกตัวที่ได้ครับนี่ตัวนี้เอาปิ้งเกลือเด้อพี่น้องเด้อหวานๆครับพี่น้องครับเอาลุยต่อครับ เอาแล้วครับเอาแล้วเอาแล้ว เอาแล้วไปแล้วไปแล้วไปแล้วจมแล้วครับจมแล้วโอ้โห บติด เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วโอ้ย กินด้วย <laughs> เออมากินก็กินอยู่เว้ย โยนเหยื่อลงไปไหมครับอีไม้นี้ยังไม่ได้ เมื่อกี้กินแล้วยังไม่ได้ เอาไหมเอาไหม นี่ เอาแล้วเอาแล้วจมแล้วครับ จมแล้วไปไปจมแล้ว จมแล้วโอ้ยเฮ้ยใคร ปั๊บนี่เน่มาแล้วโอ้ยติดติด <laughs> เอาอีกตัวนึงครับพี่น้องครับเออกินดีกินดีรอบแพร่ครับแพร่เก่าเนาะครับเนาะ เอา หย่อนลงไปไหม เปลี่ยนหมายไปเรื่อยครับรอบแพร่นี่ละ อืม ซึบนี่แน่ ไปแล้ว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 โอ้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 ผิดคิวโอ้ไปไงครับพี่น้องครับไปไง อืมอยู่บ่เนาะ โอ้ โอ้ไปไงครับพี่น้องครับโอ้ผิดคิวโอ้ย อียะ ผิดคิวเดี๋ยวนะพี่น้องครับ โอ้ยผิดคิวผิดคิวผิดคิวได้บ่เนาะครับ ได้บ่เนาะไปไงครับนี่โอ้เอาละเอาละ อยู่บ่เนาะครับพี่น้องครับ อยู่บ่เนาะ โอ้อยู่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  โอ้สวิงกับบ่มีครับพี่น้องครับ สวิงกับบ่มีเขาป้าพุ่นนะ เอาละโอ้ยะอืม บาดนี้ อยู่บ่เนาะครับ อยู่บ่เนาะ ยะ ปลากระสูบครับพี่น้องครับ เอ้ย อืม อืม ขึ้นได้บ่เนาะเนาะ โอ้ครับพี่น้องครับนี่เดี๋ยวกันครับเดี๋ยวผมครับเดี๋ยวเฝ้าขึ้นกันครับพี่น้องครับเดี๋ยวมันจะหลุดครับ โอ้ผิดคิวครับ ผิดคิวมาได้จังไดนี่ โอ้ยอย่าหลุดเด้ออย่าหลุดเด้อโอ้ยอย่ามันดิ้นครับพี่น้องครับสวิงกับบ่มีครับโอ้เห็นไหนนี่ อีกน้อยเดียวครับโอ้หัวใจเต้นตุ๊บตับตุ๊บตับ หัวใจเต้นตุ๊บตับตุ๊บตับยานยานบ่ได้ครับพี่น้องครับมันติดน้อยเดียวนะครับนี่ เอาคันบ่ได้ก็ถือว่า บ่แม่น ถึงขาดมันเนาะครับเนาะ ค่อยๆลากขึ้นมาครับพี่น้องครับ ค่อยๆค่อยๆค่อยๆครับพี่น้องครับนี่ อืมอยู่บนนอกบักหลาเอ้ย ได้กินลาบกระสูบนนอก เดี๋ยวเอามือจับเอาครับพี่น้องครับ เดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อ ทุลักทุเลครับพี่น้องครับ ทุลักทุเลครับ โอ้พอดีมีครีมครับพี่น้องครับ พอดีมีครีมครับ หาแดกดา โอ้ยมากินเอาย่ำมาแรงครับพี่น้องครับ มองอยู่กับมองเหยียบกับบ่ค่อยดีครับพี่น้องครับนี่ อาจจะตกลงได้ง่ายๆครับ เรียบร้อยโอ้ยพี่น้องปลากระสูบครับพี่น้องโอ้ยได้ลาบปลากระสูบแล้วครับ <laughs> ผิดคิวยังไงหลวง มาตกปลาหมอแต่ผิดคิวครับพี่น้องครับ โอ้สุดยอด ฮ่าพี่น้องเอ้ยเนี่ยครับ ปลากระสูบผิดคิวโอ้ตัวเกือบโลไปแล้วครับพี่น้องครับเนี่ย ลาบสำบายเลยนะครับโอเคครับเนี่ยครับพี่น้องครับสภาพอยู่นะครับเนาะ คันยางบุดีนะครับตกได้ง่ายๆเพราะว่าไม้ไผ่มันผุแล้วนะครับเนาะ โอ้ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวผมเอาขึ้นไปข้างเทิงนะครับพี่น้องครับ เอาขึ้นไปข้างเทิงก่อนนะครับเนาะ เนี่ยครับพี่น้องครับโอ้ย ยางโซสีขึ้นได้ได้ครับนี่ต้องเหยียบไปน้ำไอ้แนวเหล็กเนี่ยครับพี่น้องครับ เออตกบ่ตกเอา <laughs> ปลากระสีตกคนกระสีตกปะนี่ อุ้ยอุ้ยนั่นครับพี่น้องครับ อุ้ย เสียว ยางบ่ถือก ล่องถือกร้อยกันเรียบร้อยครับพี่น้องครับนี่ โอเคเดี๋ยวขึ้นทึ่งๆนะครับพี่น้องครับ เรียบร้อยยา เรียบร้อยครับเรียบร้อย นี่ครับพี่น้องครับ ติดน้อยเดียวนะครับพี่น้องครับนี่ โอ้ เนี่ยครับ ติดปากน้อยเดียวเพราะว่ามันเป็นตะขอไอ้ ตะขอน้อยนะครับใส่ตกปลาปลาซอยบ่สั้นกับปลาเนี่ยครับปลาหมอช้างเหยียบนี่แหละครับมันตะขอน้อยเดียวครับแต่ว่าเบิ่งป่าด้วยเหรอครับ โอ้ สุดยอด <laughs> ได้กินลาบกระสูบแล้วครับพี่น้องครับนี่ โอ้สุดยอดเลยปลากระสูบตัวนี้ อือหือ โทฟี่โทฟี่ <laughs> สุดยอดหมานครับพี่น้องครับ สองแขนโตเกือบโลครับพี่น้องครับนี่อ๋อโตกระสูบหนองหลวงครับพี่น้องครับ สุดยอด อ่านี่ครับพี่น้องครับมาเบิ้งนะครับผลงานก่อนกลับบ้านเนาะครับเนาะเออ ได้ปลากระสูบใหญ่ตัวหนึ่งแล้วก็ได้ปลาหมอช้างเหยียบนะครับ อ่าก็เอาไว้ปิ้งเกลือครับพี่น้องครับบ่หลายดอก นะครับพอได้ปิ้งเกลือกินกับข้าวเหนียวนะครับตำบักหุ่ง นะครับแซ่บๆอยู่ นะครับเนาะตัวนี้ตัวใหญ่นี่ <laughs> นี่เกือบฝ่ามือครับพี่น้องนี่ตัวงาม นะครับเนาะโอ้สุดยอดครับผลงานมือนี้ ครับโอเคครับพี่น้องครับก็ถือโอกาสล่ำลากันเลยทีเดียวนะครับผมตอนนี้ก็ นะครับเดี๋ยวเอาปลานะครับปลาหมอช้างเหยียบนะครับที่ได้เดี๋ยวเอาไปปิ้งเกลือกินกับข้าวเหนียวฮ้อนๆอยู่บ้านนะครับเนาะมื้อนี้ก็มาแบบชิวๆนะครับบอกคิดบ่คาดฝันว่าจะได้ปลากระสูบตัวใหญ่ตัวนี้นะครับเนาะ อ่ะนะครับจากการมาตกปลาหมอช้างเหยียบนะครับเนาะเป็นทริปสบายๆนะครับหลังจากที่ตรากตำทำคลิปอ่า ลุยแมทใหญ่ แมทตะล่อนทั่วไปต่างๆหน้าๆนะครับเมื่อยมื้อนี้กะมาเศร้าเมื่อยแล้วก็แมทเบาๆชิวๆมาตกปลาหมอช้างเหยียบให้พี่น้องได้รับชมกันแล้วก็มี ปิดคิวให้พี่น้องได้เบิ่งพร้อมเนาะครับเนาะโอเคคันชอบคลิปนี้ก็ฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ติดตามช่องรอกลั่นคันโก่งด้วยคลิปหน้าก็จะได้มาเจอเจอกันเหมือนเดิมนะครับเนาะพี่น้องครับเอ้าโอเคลำล่างไปก่อนจนกว่าจะพอกันไหมนะครับผมออกมาทุกครั้งขอให้ทุกท่านรอกลั่นคันโก่งทุกคนสวัสดีครับพี่น้องครับ ไปกินลาบกระสูบก่อน
Feel the dragonfire.